พระเอกดังโดนเมียใหม่แฉหยับไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูลูกหลังคลอด เรื่องราวความรักระหว่างหวงเสี่ยวหมิง กับแฟนสาวเย่เคอ กลายเป็นประเด็นร้อนอีกครั้งหลังฝ่ายหญิงกลับมาไลฟ์สดพร้อมพูดถึงความสัมพันธ์คลุมเครือระหว่างทั้งคู่ เย่เคอเผยว่าเธอได้ให้กำเนิดลูกสาวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่พ่อของลูก ไม่เคยมาเยี่ยมเลย และเสนอให้เลิกราทันทีหลังคลอด โดยให้เหตุผลว่าทัศนคติไม่ตรงกัน พร้อมทั้งปฏิเสธจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตร ก่อนหน้านี้เย่เคอหายหน้าจากโลกออนไลน์ไปร่วมครึ่งปีย้ายไปอยู่โฮมสเตย์ที่ต้าหลี่ท่ามกลางข่าวลือ เรื่องการตั้งครรภ์จนล่าสุดเธอ เผยเรื่องลูกสาวผ่านไลฟ์สดขณะที่ฝั่งหวงเสี่ยวหมิงยังคงเงียบไม่มีการเคลื่อนไหวหรือชี้แจงใด ฮ่าฮ่าดราม่าครั้งนี้จุดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่ชาวเน็ตอีกครั้งพร้อมตั้งคำถามถึงความรับผิดชอบ และท่าทีของนักแสดงหนุ่มต่อครอบครัวที่อาจเป็นของเขาเอง โดยปัจจุบันเย่เคอใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายไลฟ์ขายของ และเลี้ยงลูกเพียงลำพัง ทั้งนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งหญิงเท่านั้นยังไม่มีคำยืนยัน หรือปฏิเสธจากหวงเสี่ยวหมิงโปรดใช้วิจารณญาณในการติดตามข่าว